และในคลิปนี้ผมจะมาเล่น map Untitled Boxing Game โดยผมจะสุ่มหมัดแล้วเล่นหมัดนั้นมันจะเป็นยังไงและจะบ้าขนาดไหน เราไปกันเลย เอาละครับผมก็อยู่ในหน้าต่างสุ่มของหมัดสไตล์กันแล้วนะครับผม เราไปเริ่มสุ่มกันเลย และในวันนี้เราจะมาเล่นหมัดอะไรเราไปดูกัน ตึบตึบตึบหมัดแรกของเราก็คือหมัดชนนะครับผม ไป เราไปหาเพื่อนศัตรูเล่นชนกันดีกว่า เราจะเล่นแมปโหมดจานดับเลยนะครับผม มันจะบ้าระห่ำไหน เราไปดูกัน เรามาเจอกระสุนนะครับผม พิซซ่า191อันดับที่หมื่นกว่าละ11,000เฉลี่ยป้องกันโอ้โหน็อกดาวน์ไปแล้ว200กว่าครั้ง หมัดกระสุนมันจะเป็นยังไงอ่ะ เราไปพบกันเลย เจอกับหมัดชนนะครับผม แมปแรกนะครับผม เราไปเริ่มกันเลย ถ้ามีเรื่องของคำหยาบก็ขอด้วยนะครับผม กันไว้ทัน เคาน์เตอร์ทัน อัปเปอร์คัต โดน บเรียบร้อยครับผม น็อกดาวน์ไหม ขอซ้ำ เรียบร้อยครับผม เกมแรกของเราก็ผ่านมาได้ด้วยเลยครับ เกือบตายโอ้โหต่อไปเราก็มาอีก map นะครับผม อีก map ของเราก็คือ 1335 RBX ใช้หมัดปืนลูกซองอีกแล้วนะครับผม เมื่อกี้กระสุน รอบนี้ปืนลูกซอง เฉลี่ยป้องกัน55 ลงจอ55โถยซับก็ไม่มีอะไรมากครับผม รอบนี้ผมก็ใช้หมัดของชนเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนที่ใครอยากจะดูต่อ EP 2 นะครับ เราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ไม่ขออะไรมากครับ ขอแค่ 20 ไลค์พอเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อได้นะครับผม สำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
You didn't have to cut me off. I can never that we were nothing. I don't even Need your love, but you treat me like a stranger, and I feel so rough.